คิดจะคิดจะกูปวดคิดจะคิดจะกูปวด ปวด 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 โอ้ยเจ็บกว่าสั่งดิ
ในกันไม่หน่อย
เมื่อยเลย
สบายดีเด้อพี่น้องทักทายสบายดี เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อสบายดี สุขุสุขคนอีดีอรอเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีเด้อของครอบครัวครูจอย <laughs> เป็นมื้อสันวันดีมื้อนี้ครูจอยขายเครื่องขายขายข้าวมันไก่จักเดือนเนี่ยไอ้จอย ครูจอยกับ นานิบัตกันน่ะนะ <laughs> ขายคือ
กันบ่ <laughs> บ่ข้างเลยรอบนี้
<laughs> มีมื้อนี้เฮาอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ยังว่าเขาเอิ้น
ไปเบาน้ำเราอยู่ลุ
อิหยังก็เอื้อจอย
เห็นซะ มึงไปเราว่าให้ไปเบาน้ำมึงเราอยู่ลุมึงอย่ามาว่าเจ้า
ครูจอยขายของได้สองเดือนเนาะพี่น้องก็เลยมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีพวก ครอบครัวคือจอยได้ออกรถ <laughs> เอ้า <laughs> ว่าแต่หัว ก็แม่นจ้ะ
ซื้อเลยซื้อเลยซื้อเด้
แล้วก็
มาขำมาพูดน่ะนะ
พร้อมติดทะเบียนเลยเฮาจ่ายสดงดเสือเบื่อท่วงเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ อิหยังว่าเขาเอิ้น
อย่าไปบอกว่าเรา
ทาทาเด็กทะเบียนเนาะพี่น้องเนาะเฮาสิไปผูกแขนเอาโดดเอาล่างเนาะพี่น้อง
เออแล้วให้ถามมึงแต่
ทาอิหยัง
เราบอกยังอยู่มันมีโดน ไปบอกเรามีโดน
รถเจ้าของรถ <laughs> ครูจอยซื้อรถแต่เด้อพี่น้องเอ้ยขายของดีได้ <laughs> ขายของจนซื้อรถโอ้จักซำไหนขายของดีได้
เอาละมาปีสองปีห้อง
<laughs>
มาแป๊บเดียว
มาสองเดือนเนี่ยรถเนาะ
คุณมาชนะ
รถบริพรไหนออกใจชน
อย่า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 
มิมี่ มิมี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คนขี้ร้าย
สวัสดีค่ะ
อืมถักงะเอ้ยว่า ปูท่านนี้เหมือนจะเอ้ยสาธุไปตอนนับควันโดดนะลูกเนาะถึงห้างสิบได้อันนี้ห้างก็ได้ขี่นะ
ขายผูกเด็กกับไปอันตอนอันตอนไปอยู่
ไปถาดุดเด้อพี่น้องเอ้ยสิเป็นรถเก๋งเด้อว่ารถกระบะบ่เด้อว่ารถเบนซ์บ่เด้อพี่น้อง เด้อรถหยังกระถาเบิ่งจักหน่อยเฮาสิพากันดุงไปเนาะพี่น้อง
ไป
พ่อใหญ่อันนั้นพ่อน้องนิวก็ตื่นเต้นแฮงเลยเนาะพี่น้องอันนั้นว่า
ผู้ชายบอกไปถ่ายคลิปเรื่องนี้ได้
แล้วก็พี่น้องเพราะเฮาก็ติดทะเบียนพร้อมเนาะซื้อหวยเด้อพี่น้องเนี่ยบ่บีสิถ่ายเลขทะเบียนให้
เด้อถ้าถือกับมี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 กินนมเด้อ
ตอนนี้เราสิไปเบิ่งรถพ่อน้องนิวเนาะพี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นิว ตากฝนตากฝน โอ้เราสิเอาตากฝนก่อนพี่น้อง โอ้เขาเจ้าเปิดเพลงเด้อพี่น้องเอ้ย นี่กระดานกูจอยตะกี้มันสิอยู่นี่เด้อรถคันนี่อยู่กับรถนี่นี่ฮะรถพ่อบ๊อบบี้ที่ไปเที่ยว นี่ก็รถนี่ก็อันนั้นขายข้าวมันไก่ น้องนิว โอ้ยมันอยากต่ำเนาะ ไปขึ้นเมืองนิว ไปขึ้นเมืองหัน ขึ้น ขึ้นขึ้นรถนะ เดี๋ยววันนั้นสิได้ลองรถกับครูจอยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้รถคันแม่ เดี๋ยวเราสิถ่ายให้เบิ่ง <laughs> มีป้ายพร้อมได้เด้อพี่น้องเด้อเก้าเจ็ด <laughs> เก้าเจ็ด บางทีมันสิออกเลขดาวเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งอันนั้น มื้อน่ะบ๊อบบี้ถือควายพี่น้องถือควาย ลาวสิบพันกับประมาณยี่สิบบาทเด้อพี่น้องรถคันนี้จอดอยู่นี่เนาะแล้วก็ รถอยู่ร้านข้าวสารหันไล่มาเนาะพี่น้องไล่มาตามรถคันนี่พอดีมันเป็นเด็กเด็กควายบ่เขาจะเอิ้นบ๊อบบี้ก็ถือสิบพันนี่ อันนั้นครูจอยก็ซื้อปลาไปเที่ยวเนาะจักหน่อยครูจอยลงมา ก็อีแม่มาเบิ่งรถใหม่เพราะว่า เฮาก็แปลงเบิดได้เติบ ครูจอยว่าบ่ได้ใส่แนวจับซื้อเลขเด้อพี่น้องผู้ใดสิซื้อเด้อ เก้าเจ็ดนี่เด้อ กรุงเทพมหานครหมดได้เด้อ ป้ายรถตัวนี้ทั้งหน้าก็บ่ทันออกเด้อพี่น้องรถคันนะเขาเจ้าบ่ได้เอามาเขาเปลี่ยนคันขี่นะ เดี๋ยวถามครูจอยมากก่อน พี่น้องอันนั้นแต่ตอนนี้ครูจอยกับไอ้เมย์ก็ลงมาเลยเนาะพี่น้องเอ้ยตอนนี้ข้างข้างเขาเจ้าก็เปิดเพลงเด้อก็สิเว้ากลมเกลือนเอา เบิดไปก็ค่าแปลงก็บ่ฮู้เนาะเท่าใด ก็เอื้อยเอื้อยจอยจะบ่ดองดองก่อนบ่ มื้ออื่นเนาะจังสิอันนั้นเนาะ มื้ออื่นเฮาจังสิดองเขาเจ้าพี่น้องฝนมันตกเด้ เขาเจ้าก็สิกลับบ้านเขาเจ้าก็เลิกขายเนาะพี่น้องอันนั้น ทำอันนั้นขมิ้นบ่พี่น้องตาเพิ่นสิกลับเนาะเพราะว่ากลับบ้านก็เลย ขายเฮาก็เลยซื้อเนาะ ซื้อนำเพิ่นหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็เลยจักสิเอาจั่งใดเนาะ จักหน่อยเฮาสิไปลองกับครูจอย ได้ยินเสียงเพลงก็บ่จักพี่น้องเอ้ย ประมาณเบิดจักพันบ่ ซื้อก็สองพันหกแล้วก็สองพันห้าไปแปลงประมาณหาเบิดห้าหกพันนี่แหละพี่น้องก็พอได้ซื้อไปเที่ยวตลาดกับครูจอยเนาะ อันนั้นยืมแต่รถชาวกรุงเนาะยืมรถชาวกรุงบ่าวคุ้มไปพี่น้อง เฮาสิลองว่ามันสิเป็นจั่งใดมื้ออื่นพู้นแหละตอนเช้าเฮาสิไปลอง เขาเจ้าก็สิกลับบ้านนะพี่น้องเอ้ยอีโตเพิ่นเสื้อสีฟ้าอันนั้นพี่น้องเพิ่นเพิ่นขายให้เนาะ สิสิจั่งใดพี่น้องเอ้ย
ไม่มีได้ไง
อันนั้น รถอีพ่อ เพิ่นสิกลับบ้าน จังนะ พัน พันห้าร้อยยี่สิบบาทพี่น้อง พันห้าร้อย แพง
ถึงจะมีเล่มมีอะไรรถก็ขายแพงเกินไป แต่ที่แค่แค่ เล่มนี้ก็จริงแต่มันไม่ใช่ที่เราโอรอยังไม่ได้ต้องต้องไปทำเรื่องอีกมีเสียอีก แล้วมีต่อทะเบียนหรือเปล่า
บ่ไป
เออ กี่ปีแล้วที่ไม่ได้ต่อ
แพง ห้าปี
ห้าปีถ้าไปต่อตรงซอยยี่สิบทางด้านนู้นอ่ะก็เสียประมาณพันกว่าบาท
จังหน่อยสิไปลองพี่น้องพี่น้องไปคล้องรถเพิ่นสิให้เพิ่นลองก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เนาะมีตาพร้อม <laughs> มีตาโดดพร้อมพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันต้องใส่กลุ่มเนาะแบบมันบ่เขาบ่แม่นเขาเขาเดิมมัน ก็เลย เลิศเพิ่น เพิ่นสิกลับบ้าน
แต่นะ
ดอกดีเติบอยู่ แล้วมื้ออื่นเราจั่งสิลองเด้อ
โอ้ยรถรถเนี่ยเขาตกรุ่นแล้ว
ป้ายังบอกซื้อแพงอยู่แล้ว
เออ
คันแดงจะขายไหม ขายเท่าไหร่
พู
สี่หมื่นเอาจ้ะ ไปรับจ้าง
<laughs>
เท่าไหร่นะ
แปดหมื่น
แปดหมื่นขายสี่หมื่น
ซื้อแปดหมื่นขายสี่หมื่นอ่าคันแดงคันแดงคันแดง ซี พี เอ็กซ์ ซี พี เอ็กซ์ คันนั้น
บ้านเขายังเป็นแสนผมได้ป้า
ไปเอาเลยรถ เก็บเงินกลับบ้าน
ถ่ายเธอลงยูทูบเธอไปติดตามไปดูด้วยนะ
บ้านหนูน่ะเป็นแสน
แก ถุงขยะเก็บทิ้งด้วยนะแก
อืม
เออไม่ชอบชอบ ชอบชอบหมักหมม จริงๆทั้งทั้งพ่อทั้งลูกเลยเป็นทิ้งอ่ะจะทิ้งอ่ะเขาไม่บอก ลูกก็ไม่เอาเรื่องอะไรเลยนอนอย่างเดียว
เดี๋ยวเราสิไปลองมื้ออื่นเด้อพี่น้องเราสิขี่รถไปตลาดกับครูจอยเนาะพี่น้องเอ้ยรถเราก็ว่ายังดีแต่ว่าจำเป็นต้องกลับก็เลย ซื้อไว้ ตอนนี้ฝนก็ตกจังนั้นเราสิขึ้นเลยเนาะ ญาติมีมีตื่นเนาะเราอาบน้ำแล้วเราก็เดินมาถ่าย
โอ๊ยไปทิ้งไม่ค่อยฉันจะเอาเลย
โอ้
ไม่ต้องไปทิ้งไปเลยฉันเก็บไว้ตรงนี้ตั้งนานแล้วจริงๆผ่าน
<laughs> โอ้ย
มันค้างอยู่เนี่ยแล้วฉันก็เอามาไว้เนี่ยจะเป็นเดือนละ
เออ ศูนย์เนาะ
บ๊อบบี้สิลองรถใหม่เนาะพี่น้อง
ลองรถก่อนพี่น้องเออ
ลองรถใหม่ มันต่ำเนาะเนาะ
ไปบ่
บอ <laughs> ไปไปบนงกเข้ามา บ๊อบบี้ลองรถใหม่
นี่นี่สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดี สวัสดี บ่ทัน อิหยัง สวัสดีป้าลุงก่อนสบายดีเออสบายดีสวัสดีจ้า ไปได้ตุ๊ดอื้อเดี๋ยวจ่อยแล้วนะ
บ่าวว่าใครตด
บ่มีได้ตุ๊ด
คือบ่เปิดพัดลมเบอร์สามให้มันเช้านี่โทรศัพท์ใจ โอ้ยอีนี่เราจนหาย้
เอ ยจนหายมานั่ง
จนหายมันหอม
เอ
โอ้จะมันยันโทรศัพท์เขาเบิ้ง
อ
เอามา
เกลียดแห้งเขาเบิ้ง
เขียด
ไปซะ
เขียดจะมันยันโทรศัพท์ว่าเวลาจะเขียดเต่าบ่
เกลียดอีเรียร้อนเนาะ
เขียดจะยันโทรศัพท์ สิว่าจะตดใส่ข่อยเนาะ
มื้อนี้น้องนิวก็พอเพิ่นไปลองรถใหม่เนาะ
ว่าสิไทยออกคลิปมาได้เนี่ย โทรศัพท์ภาษาโอ้คุณเอาโซ่พอดูกันออกรถใหม่พากัน
แต่แนวห่างหา
พากันสิ่งกูมาว่า
มิมี่มิมี่ มิมี่เอ้ย ผู้จ่อยก็ ขายบ่ค่อยดีก็เด้อขึ้นมาพักผ่อน พี่น้องเอ้ยจักซำไร ใครอีรอกอีปีโต๊ดมันบ่ได้แดก
เอออีบีมันเจ็บ
นั่นแหละคันโต๊ดหมู่อะคันโต๊ดมันเองแค่นี้
เจ้าเจ้าไทยก็อย่างเนี่ย
บ่โต๊ดมันเองแค่นี้อีปี
อย่าว่าว่ามันนะ
อ้าวบ่โต๊ดมัน มันเฉย
อ่ะ อ่ะสวัสดีค่ะเด้สวัสดีค่ะเด้สวัสดีค่ะเด้
บ่ได้ติดเบิ่งน้ำหนักแค่เท่าใดล่ะไปโรงหมอหกโลเก้า
สวัสดีค่ะเด้อเด้อ
ผ่านมาเป็นเดือนแล้วก็ประมาณเจ็ดโลแล้วพี่น้องเอ้ยเจ็ดโลกว่า
เอาเบิ้งสบายดีเบิ้งสบายดีเบิ้งเอาสุภาพภาษาลาว
สิบแปดโลแล้วแหละ
สบายดี
บ่ได้ติดเบิ่งใหม่เพราะว่ามีสิ่ง
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีอ่ะสบายดีเด้อ เอาเด้อ
สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีค่ะเด้อสวัสดีค่ะสบายดีค่ะเด้อเด้อมันแนบเด้อของอีจอยมันแห้งได้จอยลงเบาลงแนวแนบเด้อของมันบ่แนบ
เออไม่ได้ยินเสียงเนาะ
อืม อ่ะสบายดีไว้ไว้สบายดีไว้ไว้ เดี๋ยวสิประกาศหาอิหยังไหนในโทรศัพท์
สิพาไปหาหมอนะคะพี่น้อง
ถ้าตุยไปหาหมอเนาะสะเนี่ยเนาะเนี่ยนี่นี่เนาะอยู่
พาไปหาหมอ นู่นนี่นั่นนั่นนั่นนี่นั่นนู่นเกือบเกือบตุยเด้อเกือบตุย
เดี๋ยวกระตุยเด้อหาเดี๋ยวกระตุย
เพิ่นอันน่ะยังมันสมัครบ่
สำลักตลอดเกือบจนหนาเขียว เป็นน้ำโมก ไม่เด้เฮ้ย
เออ
เขียนเบิ่งให้เด้อ
เกือบเอาบ่อยู่เกือบเอาบ่ไหวเกือบตุยนั่นนะกลางคืนก็บ่นอนพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใดมีวิธีคอมเมนต์มาบอกข้อยแหน่เด้อว่าสิเอาลูกนอนจั่งใดยามกลางคืนยามกลาง
เด็กน้อยสำลักเขาก็อยากสิเฮ็ดเนาะตึมตึมตึม
มีข่าว
จะเบิ่งข่าวบ่จ๊ะ
อืมข่าวสองข่าวสองวันเลยสองสามสิบเอ็ดยิงยิงตัวเองตาย
จะมายิงตัวเองจ้ะ
ทหารพม่า
จะเมน
เออเขมร
เป็นยังจะมายิงตัวเองจ้ะ
เอาคือยิง
เขาย่าน
เขายอมตายยิงตัวเองตายบ่
เขายอมตาย
ฮ่า
เขาเห็นไทยขี่เครื่องบินสิมาถิ่มระเบิดเขาก็ยิงตัวเองตายดีกว่าเขาก็บอกว่าเขาถือหลอกมากนะ
เขาถือหลอกมา
ความหมายเขาหันบารัฐบาลเขาหันถือหลอกมาให้เอาลูกปืนไปสู่เขาเห็นอย่างเขาท่านสมัยหันนะเขาดัดยิงอยู่ทั้งผาผู้เจ้าดัดยิงปืน
อืม แต่ดินแต่ดินเขินเขาโดนยิงอยู่ฝ่า
แล้วก็เลยถ่ายรูปโพสต์ลงแล้วก็ยิงตัวเองตาย
เออพี่น้องเอ้ยส่งข่าว
โอ้จะสิตายเห็นหยังไปหาขุดคุมดินดูดินอยู่
บ่ตายเจ้าจะเป็นเจ้านายเจ้าสั่งฉันจะว่าสั่งข้อยก็สิฆ่านี่ฆ่าตัวเอง
เป็นทหาร
เฮ็ดจะได้ก็ตายคือเก่าเนาะ
เออ
ปานนั้นเขมิ้นเขาคือยังเมื่อว่าเขาคือบ่อยาก
จ้าตายผู้เขาหักษากับนี่นี่เนี่ยโพสต์นี่ให้นี่มาตึกหลอกมานี่นี่
เบิ่งข่าวพี่น้องเอ้ยเสพข่าวซะ
อืม
แซ่ก็แซ่แซ่มันเอาผักกระดังเนาะ
นี่นี่นี่มันนี่ผู้เขาเห็นเขาเห็นเขาเห็นเครื่องบินบินมันมาละบินมานี่เขาเขาเห็นเขาก็ย่านนี่เขาก็เอาเอาอืมอืมยิงตัวเองตาย
ค่อยสินั่งสมาธิแล้วค่ะ
เขาบอกอู้แหล้ว
พู เขาก็บ่รู้
เนาะ
ฮะ
ตัดสินใจฆ่าตัวเองตายดีกว่าอย่า
ตายตายหรือบ่ตายสินั่งสมาธิก่อนก็หาดีอยู่ในต้นไม้แล้วก็นั่งสมาธิตายค่ะสมาธิก็ได้
โอ้ยอยากถ่ายรูปไว้หลายๆเด้แล้วก็ไปอัดไว้